สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ยายาสิมาเฮ็ดอันไส้สาคูใส้หมูเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือหัวไชโป๊เนาะจ้ะ ไชโป๊หวานหั่นไว้ อันนี้น้ำตาล อันนี้สามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยจ้ะ แล้วก็หมูสับเนาะ หมูสับเฮาก็รวนไว้แล้วเนาะ แล้วก็ถั่วลิสง แล้วเฮาก็มีซีอิ๊วขาว มีอันหอย น้ำมันหอยเด้อจ้ะ เฮาก็สิตั้งกระทะไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาผัด
ตั้งกระทะไว้เนาะจ้ะท่านผู้ชม กระทะที่แบบว่า เมื่อกี้อัน อิหยังก็ รวนหมูไว้อันแหมจ้ะท่านผู้ชม ก็เลยเอาออกมาจั่งซี้ แล้วก็สิใส่อันสามเกลอลงไปเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เฮ็ดมันเป็นอันหอมหอมเลยเด้จ้ะท่านผู้ชมนี่ สามเกลอเนาะ แล้วก็สิเอาอันนี้ลงไปเลยจ้ะ ปกติเขาก็สิใส่หมูแหละก่อนจ้ะ แต่ว่าหมูมันสุกอยู่แล้วจั่งซี้นะ ยายาก็เลยสิใส่ทีหลังเนาะ เพราะว่ายายารวนไว้แล้วต่างหาก หมูสับนะจ้ะ รวนไว้แล้ว ก็เลยจะเอานี่ลงมาใส่ ผัดอันนี้ก่อน อันหัวไชโป๊หวานเด้อจ้ะท่านผู้ชม อันนี้ ก็เลยบ่อยากล้างมันออกจ้ะ เพราะว่าซิมเบิ่งแล้วมันก็สิแบบว่ามันพอดี บ่อยากล้างรสชาติมันออกนะแม่จ้ะท่านผู้ชม มันเป็นฝอยๆ จั่งซี้ละมาอันในถุงเลยจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มาหั่นให้มันน้อยๆ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ อาจจะบ่ใส่เลยนะพวกซีอิ๊วซีหยัง เพราะว่าในหมูนี่ใส่มาแล้วนะ หมูสับที่รวนไว้แม่จ้ะท่านผู้ชม โอ้ย กระทะดาดมือ ที่รวนไว้เพราะว่าใส่อันนั้นมาแล้ว ผัดให้มันหอมๆ จักหน่อยก่อน แล้วก็สิใส่หมูลงไปเนาะจ้ะ ว่าสิบ่เฮ็ดหลายมันก็สิหลายอยู่เด้ ใส่หมูหลายโพดเด้ แต่ว่ามันอยู่ได้หลายมื้อจ้ะท่านผู้ชม คันเฮ็ดจั่งซี้ไว้แล้ว เพราะว่าเฮาปั้นเป็นก้อนๆ ไว้เนาะ อยู่ได้หลายมื้อจ้ะ เฮ็ดกินมื้อละหน่อยก็ได้ เครื่องปรุงอิหยังใส่ลงไปในหมูแล้วนะ ก็เลยบ่อยากปรุงอีก ย้านมันเค็มจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหัวไชโป๊นี่มันก็รสชาติพอดีแล้วเนี่ย แล้วก็ถั่วลิสงนี่ก็มีเกลือแล้วเห็นไหม นี่ เฮาบดไว้เนาะจ้ะ ถั่วลิสงเฮาบดไว้ ซื้อมาเป็นเม็ดนั่นแหละจ้ะ ที่เขาเจ้าคั่วไว้ หอมกระเทียมพริกไทย หอมอันรากผักชีจ้ะ คั่วให้มันกรอบๆ จักหน่อย ให้มันปั้นได้พุ้นเด้จ้ะท่านผู้ชมนี่
มือล้างแล้วเด้อ เฮ็ดเองกินเอง ทำเองกินเอง แซ่บแซ่บ สาคูใส้หมู อันนี้เป็นไส้นะคะ โอ้ย แล้วเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้ แล้วบัดนั้นจั่งสิมาใส่สาคูเนาะจ้ะท่านผู้ชม มันอยู่ได้หลายมื้อเลยแบบนี้ เฮ็ดแต่พอกินเนี่ยนะ นึกอยากกินเราก็เอาสาคูมาห่อใส่แล้วก็นึ่งเท่านั้น